สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Germany Everything วันนี้เราจะมาฝึกพูดภาษาเยอรมันง่ายๆ กับเจ้าของภาษาในช่วงของ Easy German ค่ะ หัวข้อแรกที่เราจะฝึกพูดในวันนี้ คือหัวข้อการทักทายนะคะ ในภาษาเยอรมันคือ Die Begrüßung มาฟังสำเนียงของชาวเยอรมันแท้ๆกันบ้างนะคะ ว่าเขาออกเสียงยังไงค่ะ
Die Begrüßung. Die Begrüßung.
มาดูกันค่ะว่าคำทักทายแบบสุภาพ หรือเป็นทางการนั้นมีอะไรบ้างค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยนะคะคำแรกนะคะ Guten Morgen สวัสดีตอนเช้า
Guten Morgen. Guten Morgen.
คำที่สอง Guten Tag Guten Tag สวัสดีตอนกลางวัน
Guten Tag. Guten Tag.
คำนี้ใช้ได้ทั้งวันค่ะ ถ้าเราไม่อยากจำหลายๆคำ เราก็ใช้คำนี้คำเดียวไปทั้งวันเลยค่ะ คำที่สาม Guten Abend Guten Abend สวัสดีตอนเย็น
Guten Abend. Guten Abend.
ต่อไปเป็นคำทักทายแบบกันเองนะคะ อันนี้เราก็ใช้ทักทายเพื่อนฝูง คนกันเอง คนในครอบครัว หรือคนที่เราสนิทค่ะ คำแรกค่ะ Hallo หรือ Hi
Hallo. Hallo. Hi. Hi.
ความหมายก็คือเหมือนเราสวัสดีหรือทักทายกันนั่นแหละค่ะ ต่อไปค่ะ Grüß dich Grüß dich
Grüß dich. Grüß dich.
ความหมายเดียวกันค่ะ สวัสดี หรือทักทายกันค่ะ ต่อไปเป็นคำทักทายของทางภาคใต้หรือประเทศออสเตรียนะคะ Grüß Gott Grüß Gott.
Grüß Gott. Grüß Gott.
ความหมายเดียวกันนะคะ เหมือนสวัสดี หรือกล่าวคำทักทายกันค่ะ คำต่อไปนี้จะใช้สำหรับทักทายตอนเจอกัน หรือกล่าวคำอำลาตอนจากกันก็ได้เช่นกันค่ะ นิยมใช้ทางภาคใต้หรือประเทศออสเตรียค่ะ ออกเสียงว่า Servus Servus
Servus. Servus.
ความหมายเดียวกันนะคะ สวัสดี หรือกล่าวคำทักทายกันค่ะ ต่อไปจะเป็นคำทักทายของทางภาคเหนือของเยอรมันบ้างนะคะ Moin Moin Moin
Moin. Moin, moin.
จะ Moin เดียวหรือสอง Moin ก็ได้นะคะ ความหมายเดียวกันค่ะ คือ สวัสดีค่ะ เวลาพูดให้มีเสียงตัว N ข้างหลังนิดนึงด้วยนะคะ Moin คำทักทายแบบกันเองทุกคำนี้สามารถใช้ได้ทั้งวันค่ะ ต่อไปจะเป็นคำทักทายสำหรับวัยรุ่นค่ะ มาดูกันค่ะว่าเด็กวัยรุ่นเขาทักทายกันยังไงบ้างค่ะ คำเหล่านี้เราจะเอาไปทักทายเพื่อนสนิทของเราก็ได้นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ Was geht? Was geht?
Was geht? Was geht?
ความหมายคือ เป็นไงมั่ง เป็นไงเพื่อน อะไรประมาณนี้นะคะ มาดูคำต่อไปค่ะ Alles klar? Alles klar?
Alles klar? Alles klar.
ความหมายคือ สบายดีไหม โอเคไหมเพื่อน อะไรประมาณนี้นะคะ คำต่อไปคือ Alles fit bei dir? Alles fit bei dir?
Alles fit bei dir? Alles fit bei dir?
ความหมายก็ประมาณว่า สบายดีใช่ไหมเพื่อน ทุกอย่างโอเคใช่ไหมนะคะ ประมาณนี้ค่ะ มาดูคำต่อไปค่ะ Wie geht's? Wie geht's?
Wie geht's? Wie geht's?
ความหมายคือ สบายดีไหม และทั้งหมดนี้คือคำทักทายง่ายๆนะคะ หัวใจสำคัญของการฝึกภาษาคือ ฟัง พูด และเขียนค่ะ ทำสามสิ่งนี้บ่อยๆ รับรองว่าเก่งแน่นอนค่ะทุกคน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในครั้งต่อไปค่ะ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ และเห็นว่ามันจะมีประโยชน์สำหรับคนอื่น ก็อย่าลืมกดไลค์และแชร์ไปให้เพื่อนๆคนอื่นๆ ได้ดูด้วยนะคะ หรือถ้าต้องการแนะนำหรือติชมใดๆ ก็เขียนคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่า ดิฉันไม่ใช่ครูนะคะ วัตถุประสงค์ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมา ก็เพื่ออยากแบ่งปันความรู้ที่มีให้กับเพื่อนๆที่สนใจในการฝึกภาษาเยอรมันค่ะ รวมถึงนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวประเทศเยอรมันด้วยนะคะ เป็นการฝึกภาษาง่ายๆสำหรับคนที่ไม่ชอบแกรมม่าค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการใช้ภาษา และมีช่วงเวลาดีๆ ในทุกๆวันนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย